คุณเคยไหม ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าพูด ไม่กล้าลงมือทำ หรือไม่กล้าแสดงออกในสิ่งที่คิด เพราะกลัวว่าจะทำไม่ได้อย่างที่พูด กลัวคนอื่นจะตัดสินคุณ หรือกลัวความล้มเหลวที่อาจจะตามมา ความรู้สึกเหล่านี้ ผมเคยเป็นมาก่อน มันเป็นเหมือนกำแพงสูงที่ขวางกั้นไม่ให้เราไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความท้าทาย ความมั่นใจในตนเองคืออาวุธลับที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้คุณเติบโตไปเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้น มีความมั่นใจ มีความคิดที่เฉียบแหลม ตัดสินใจได้ดีมากขึ้น ทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง นำมาซึ่งสุขภาพจิตที่ดี ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ หากคุณมีความตั้งใจแน่วแน่ว่า คุณต้องการที่จะพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะความมั่นใจในตนเองคือกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต วันนี้ผมขอแนะนำ แปด วิธีสร้างความมั่นใจสู่คุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า หนึ่ง ตั้งเป้าหมายใหญ่ แล้วแบ่งออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ แบ่งเป้าหมายใหญ่ๆ ออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่จัดการได้ การบรรลุเป้าหมายเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างแรงผลักดัน และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณเอง หากคุณตั้งใจที่จะลดน้ำหนักลง ห้า กิโลกรัมในปีนี้ แทนที่คุณจะรู้สึกว่าเป้าหมายนี้มันใหญ่และยากเกินไป ให้คุณแบ่งออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่เป็นไปได้สำหรับคุณ ปรับเป็นลดน้ำหนักให้ได้ครึ่งกิโลกรัมต่อเดือนแทน เทคนิคนี้จะทำให้คุณสามารถติดตามพัฒนาการของคุณได้ และยังลดโอกาสการผลัดวันประกันพรุ่งอีกด้วย ไม่ต้องคอยจนถึงสิ้นปีล่ะ สอง หัดใจดีกับตัวเอง ตระหนักว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตากรุณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณทำผิดพลาด เราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีพูดของเราได้ แทนที่คำพูดว่า คุณทำไม่ได้ เป็นคุณทำได้ แทนที่อุปสรรคให้เป็นโอกาส มุ่งเน้นไปที่จุดแข็งและความสำเร็จในอดีตของคุณแทน แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับความล้มเหลวของคุณ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาแต่ละวัน คุณอาจหามุมใดมุมหนึ่งในบ้านของคุณ หรือบนเตียงของคุณ สูดหายใจลึกๆ และนึกถึงความสำเร็จในอดีต หรือคำชมที่คุณเคยได้รับ หรือจินตนาการถึงความสำเร็จที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ เช่น การพรีเซนต์งานในวันนี้ผ่านไปด้วยดี ฉันได้รับคำชมจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน สาม พัฒนาความรู้ความสามารถ ลงทุนด้านเวลาเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือปรับปรุงทักษะที่มีอยู่ ยิ่งคุณรู้สึกว่ามีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น คุณเคยจับเวลาที่คุณเลื่อนนิวฟีดบนโทรศัพท์ของคุณแบบไร้สติไม่มีจุดหมายหรือไม่ หรือจับเวลาที่คุณปล่อยไปโดยเปล่าประโยชน์ ผมไม่ได้ขอให้คุณหยุดเลื่อนนิวฟีดของคุณ แต่หากคุณมีความชัดเจน ต้องการเป็นตัวคุณที่ดีขึ้นจริงๆแล้วก็ ลองปรับเวลาบางส่วนมาอ่านหนังสือที่ไม่ใช่เรื่องแต่งหรือนิยายดู อย่างน้อยวันละสิบหน้า ถ้าคุณทำติดต่อกันได้มากกว่า สามสิบ วัน ผมการันตีเลยว่า คนรอบข้างคุณจะสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน สี่ ล้อมรอบตัวเองด้วยกัลยาณมิตรที่ดี สร้างเครือข่ายเพื่อน ครอบครัว หรือที่ปรึกษาให้กำลังใจและยกระดับของคุณ หลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษที่บั่นทอนความมั่นใจของคุณ คุณคือค่าเฉลี่ยของคนที่คุณสนิทที่สุด ห้า คน คำพูดที่จิมโรน นักพูดดังมักพูดอยู่เสมอ ผมอยากให้คุณลองนึกชื่อของคนที่คุณสนิทที่สุด ห้า คน ไม่ว่าจะเป็นคนที่บ้าน เพื่อน หรือใครก็แล้วแต่ คุณจะมีบางสิ่งที่เหมือนเหมือนกับเขา คุณเลือกคบเพื่อนที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าคุณอยากพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น คุณก็ควรจะแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นประจำ ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องสนิทกับคนที่รวยกว่าคุณ เพราะทัศนคติและวิธีคิดของเขาจะถ่ายทอดมาสู่ตัวคุณโดยไม่รู้ตัว คุณควรห่างเพื่อนที่มักชวนคุณออกไปดื่ม คุณควรลดการดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ดื่มเลย หากคุณต้องการเก็บรักษาสมองกับตับให้อยู่กับคุณไปนานๆ คุณควรอยู่ห่างเพื่อน ที่เป็นหนี้บัตรเครดิต เพื่อทำให้ตัวเองดูดีแค่เปลือกนอก คุณควรลดการช้อปปิ้ง ซื้อของที่ไม่จำเป็น หากคุณต้องการเก็บเงินไว้เพื่อสร้างตัว ห้า ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณเสมอ ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ และนอนหลับให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมง สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมีสมองและร่างกายที่พร้อมทำงานอย่างเต็มที่ ดวงตา ผิวพรรณ รูปร่างของคุณจะพัฒนามากขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ เพิ่มความมั่นใจให้คุณมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะ หากคุณต้องการปลดล็อกศักยภาพของสมองอันทรงพลังของคุณ ผมขอแนะนำให้คุณกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะกลับมาแนะนำวิธีเหล่านี้ให้กับคุณแน่นอน หก ให้รางวัลตัวเองบ้าง ให้คุณเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม การทำเช่นนี้จะช่วยเสริมสร้างแรงกระตุ้นในเชิงบวก และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณก้าวต่อไป หากคุณมองว่าไม่จำเป็นต้องให้รางวัลตัวเอง ผมขอให้คุณย้อนกลับไปดูที่ข้อสองอีกทีนะ ซึ่งหากคุณใจร้ายกับตัวเองมากไป คุณจะหมดแรงพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็ว และกลับสู่วงจรเดิมๆอีกครั้ง จงสร้างระบบรางวัลที่ไม่กระทบการออมหรือลงทุนของคุณ จงแบ่งส่วนเงินรางวัลจากรายได้ เช่น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน เพื่อใช้เป็นรางวัลให้กับตัวเอง เลือกรางวัลที่ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่สร้างความสุขได้ เช่น ชาไข่มุก หนังสือเล่มโปรด หรือการไปเที่ยวใกล้ๆบ้านของคุณ เจ็ด ฝึกการวางตัวและภาษากายที่ดี ยืนตัวตรง สบตากับผู้อื่น และยิ้ม ภาษากายที่มั่นใจไม่เพียงต่อส่งผลต่อการรับรู้ของผู้อื่นที่มีต่อคุณเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเองด้วย ผมจะเพิ่มวิดีโอเกี่ยวกับภาษากาย การวางตัวที่ดีต่อไปในอนาคต แปด เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น โดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดีย ขอให้คุณมุ่งเน้นไปที่การเดินทางกับความก้าวหน้าของคุณ บางทีคุณอาจกำลังมองว่าเพื่อนคนหนึ่งเก่งภาษาอังกฤษเพราะเขามีพรสวรรค์ ทั้งๆที่คุณใช้เวลาฝึกฝนหลังเลิกงานวันละสามชั่วโมงพยายามมาแล้วหนึ่งเดือนเต็มๆ แต่ก็ยังไม่เก่งเท่าเพื่อนร่วมงานคนนั้น คุณไม่มีทางรู้เลยว่าเพื่อนร่วมงานคนนั้นอาจฝึกมาตั้งแต่เด็กด้วยการฟัง podcast ภาษาอังกฤษวันละสามสิบนาทีมาเป็นสิบปีแล้วก็ได้ ดังนั้นขอให้เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และมาโฟกัสกับตัวคุณเอง และนี่คือแปดวิธีที่ทำให้คุณเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง หากคุณทำตามวิธีเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอน ทำให้คุณสามารถรับมือความท้าทายต่างๆในชีวิตได้อย่างง่ายดาย และมีความคิดเชิงบวกมากขึ้น สุดท้ายนี้หากคุณมีประสบการณ์ หรือวิธีการพัฒนาความมั่นใจที่ต้องการแบ่งปันให้คนอื่นๆ แล้วก็ขอให้คุณคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ กดถูกใจติดตาม หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วเจอกันใหม่